สวัสดีครับ นี่ก็พบกับช่องอีสานบ้านโคกนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็ติดตามด้วยครับ คนยังไม่ติดตามก็ติดตามด้วยนะครับ ที่เราจะมาพาเพาะอินทผลัมนะครับ เม็ดอินทผลัม แล้วก็จะมาแช่น้ำนะครับ อย่างนี้นะครับ อินทผลัม เราจะเอาแช่น้ำนะครับวันนี้ ใส่ขวดนี้ครับ ตามดูนะครับ นี่ครับ เราจะแช่น้ำไว้นะครับ เราแช่ไว้ 3 คืนครับ ทุกวันเราต้องมาเปลี่ยนน้ำนะครับ 3 คืนเราจึงเอาออกมาเพาะนะครับ ก็ติดตามดูนะครับ นี่ครับ ต้นที่เราเพาะก่อนนะครับ เกิดนะครับ ที่เราเพาะก่อนนี่ ต้องออกครับ ต้นอินทผลัม นี่ครับ อีกต้นหนึ่งเพิ่งออกนะ นี่แหละ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คนยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ